สวัสดีครับ ผมนิติพงษ์ช่างหล่อ รหัสไอพัดไก่ไม่มีเหรอ
เออไม่มีเลย
รหัสนักศึกษาห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้า คลิปนี้ก็ทำสปริงนะฮะ ตั้งวงกลมที่ top plane ครับ diameter ยี่สิบแปด
ไก่ไม่มีครับอาจารย์
แล้วก็ spline มันขึ้นมานะครับ อืม ค่าได้ตังค์มาแล้วนะครับ กดตกลง ตั้ง plane ครับ
จัดให้ครับ
สร้างวงกลมครับ diameter ห้าครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะทำการ revolve นะครับ เออ sweep พูดผิด อ่าก็เลือกลายมันครับ เรียบร้อยครับ
เด็ก
อืม ใช้ convert entity นะครับ ก๊อปเส้นข้างของมัน อ่า convert entity โอเค แล้วก็สร้าง center line ครับ ตั้งมันเป็น vertical ก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็ revolve รอบมัน นั่นแหละ เก้าสิบองศาครับ โอเค เอ้ยมันมุมมันยังไม่ใช่นะฮะ ต้องกลับไปแก้ก่อน อ่า ด้านบน สร้าง center line ครับ ร้อยแปดสิบองศา กลับ direction ด้วยครับ มันเบี้ยวๆนะครับ กลับไปแก้มุมที่ ที่เรา ที่ spline นะฮะ ก็ ไปที่ sweep X แก้เป็น เก้าสิบ องศาครับ แล้วก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ โอเค มันก็จะตรงนะฮะ ผมขอจบการนำเสนองานเท่านี้นะครับ ต่อไปก็ใส่สี โอเค นะครับ